สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้หลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับในขณะเดียวกัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องเฝ้าระวังในส่วนของอากาศหนาวและก็ที่สำคัญลมแรงนะครับวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ทั้งลมแรงแล้วก็ทั้งอากาศหนาวนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ต้องมีลมแรงนะครับเป็นวันที่สามแล้วในช่วงนี้ในขณะเดียวกันโซนภาคใต้ต้องระวังในส่วนของฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรามาดูในส่วนของลักษณะ ลมที่พัดในช่วงนี้จะเห็นว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดลงมาเอาความหนาวลงมานะครับจากโซนทางด้านตอนบนนะครับทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่ภาคใต้นะครับมรสุมตะวันออกมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้ ส่งผลทำให้วันนี้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยซึ่งก็เดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อากาศหนาวนะครับในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้ว่าอุณหภูมิลดลงเท่าไหร่แล้วก็ดูลักษณะฝนในวันนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นไปดูจากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งเป็นประกาศออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำนะครับมีผลจนกระทั่งถึงหกโมงเย็นของวันนี้นะครับ ก็เป็น ระหว่าง สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ นะครับ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ถึง สิบแปดนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับข้อควรระวัง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักสำหรับชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและห่างฝั่งทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็คือถึงวันนี้ สำหรับภาคเหนือนะครับอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนมาในเรื่องของลมแรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดนะครับภาคเหนือยี่สิบ เอ่อ สิบหกถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสแล้วก็สูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในส่วนของภาคกลางนะครับมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับซึ่งประกอบไปด้วยกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็ สมุทรปราการนะครับมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ มีเมฆบางส่วนกับมีลมแรงนะครับมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ในส่วนของคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ มาดูภาคใต้ฝั่ง อันดามันหรือว่าภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นจังหวัดกระบี่ตรังและก็สตูลนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ในส่วนของคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นี่คือในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามัน หรือว่าฝั่งตะวันตกนะครับมาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ฝนเยอะนะครับ ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง แล้วก็เน้นจังหวัดต่อไปนี้นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ในส่วนของคลื่นในทะเลนะครับสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับนี่คือภาพรวมก็คือในโซนทางด้านภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักแล้วก็ทางด้านตอนบนนะครับภาคเหนือกับภาคอีสาน เฝ้าระวังอากาศหนาวนะครับอากาศหนาวแล้วก็เย็นแล้วก็ที่สำคัญมีลมกระโชกแรงนะครับในบางช่วง ก็เป็นลมหนาวนะครับที่ค่อนข้างจะแรงพอสมควรในช่วงนี้ถือว่าเป็น หนาวในหน้าร้อนนะครับไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะเจอบ่อยนะครับในส่วนของการหนาวในหน้าร้อนนี้ แล้วก็เมื่อไปดูในส่วนของข้อมูลพื้นที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับเดี๋ยวดูนิดนึง ก็จะมีโซนที่จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนนะครับ สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวานนี้จนกระทั่งถึง สิบแปดนาฬิกาวันนี้ จังหวัดที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ฝนตกหนักนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองนะครับมีโอกาสที่จะมีฝนตกหนัก สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ประกอบไปด้วยภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับหนึ่งนครศรีธรรมราช สอง พัทลุง สาม สงขลา สี่ ปัตตานี แล้วก็ห้า นราธิวาสนะครับทั้งหมด ห้า จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะครับส่วนโซนทางด้านภาคอื่นฝนลดลงแล้วนะครับ ที่ได้เจอแน่ๆก็คืออากาศหนาวนะครับจะหนาวไปอีกวันสองวันนะครับก่อนที่อุณหภูมิจะ เริ่มสูงขึ้นแล้วก็เตรียมสัมผัสกับอากาศร้อนอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะไปเจอ พายุฤดูร้อนนะครับนี่คือประกาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดนะครับ แล้วก็ถ้าดูแผนที่อากาศนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงค่ำวันนี้ ค่ำของวันที่ผ่านมานะครับก็จะ เห็นในส่วนของหย่อมความกดอากาศสูง นะครับมีมวลอากาศเย็นนะครับที่แผ่ลงมานี่นะครับ ก็จะเห็นโซนทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนมาถึงภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคใต้ตอนบนเนี่ย มีในส่วนของหย่อมตัว H นะครับเลื่อนลงมาปกคลุม ทำให้มีอากาศเย็นนะครับที่แผ่ลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวอีกวันสองวันก็จะเริ่มถอยล่นแล้วนะครับในส่วนของ หย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับที่แผ่ลงมาจากทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่โซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างถูกปกคลุมด้วยหย่อมตัว L หรือว่าความกดอากาศต่ำหรือว่าอากาศร้อนอยู่นะครับ ในส่วนของอากาศหนาวเนี่ยมาไม่ถึงโซนทางด้านภาคใต้เนื่องจากเจอ ในส่วนของ กระแส ในมีทะเลนะครับ กระแสลมทะเลที่ดันไม่ให้มาถึงแล้วก็ถ้าดูภาพถ่ายทางดาวเทียมในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้ครบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูโมเดล จาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับในช่วง หัวค่ำนะครับว่าในช่วงเช้าวันนี้นะครับว่าจะมีในส่วนของ ลักษณะสภาพอากาศเป็นยังไงนะครับนี่นะครับถ้าดู ในส่วนของ ภาพ ทางดาวเทียมในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับหัวค่ำค่ำคืนที่ผ่านมาก็จะเห็น ทางด้านโซนภาคใต้ที่ถูกปกคลุมด้วยกลุ่มฝนนะครับในหลายพื้นที่ แล้วก็มีบางพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในโซนทางด้านภาคใต้นะครับถ้าดูจากตรงนี้ ภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนได้ต่อเนื่องส่วนด้านบนก็จะถูกปกคลุมด้วย มวลอากาศเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอากาศเย็นในช่วงเช้านี้นะครับก่อนที่จะไปดูในส่วนของฝนนะครับในช่วงเช้าตรู่วันนี้นะครับประมาณห้านาฬิกา ยังคงหนาวต่อเนื่องนะครับหนาวสะท้านนะครับหนาวในหน้าร้อนเนี่ยนะครับ ภูเรือจังหวัดเลยในเช้าวันนี้อยู่ที่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับจังหวัดเลยสิบหกองศาเซลเซียส หนองบัวลำพูนะครับสิบหกองศาเซลเซียสอุดรธานีสิบหกองศา หนองคายสิบหกองศาเซลเซียสนะครับบึงกาฬสิบหกองศาเซลเซียส สกลนครบางส่วนสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็นครพนมสิบหกองศาเซลเซียส แล้วก็ทางด้านขอนแก่นนะครับสิบเจ็ดองศาเซลเซียสกาฬสินธุ์สิบแปดนะครับ มุกดาหารสิบแปดองศาอำนาจเจริญสิบแปดองศาเซลเซียสยโสธรสิบแปดร้อยเอ็ดสิบแปดนะครับ มหาสารคามสิบแปดองศาเซลเซียส ชัยภูมิสิบเก้าองศานะครับนครราชสีมาสิบแปดองศาเซลเซียส บุรีรัมย์สิบแปดองศา สุรินทร์นะครับสิบเก้าองศาศรีสะเกษสิบแปดองศาเซลเซียสอุบลราชธานีสิบเก้าองศาอำนาจเจริญสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับ มาดูโซนทางด้านตะวันออกบ้างสระแก้วยี่สิบเอ็ดองศา ปราจีนบุรียี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส ฉะเชิงเทรานะครับยี่สิบสององศาเซลเซียสนะครับชลบุรียี่สิบสององศาระยองจันทบุรีตราดยี่สิบสามองศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงเช้านี้นะครับ กรุงเทพยี่สิบสามสมุทรปราการยี่สิบสี่นะครับสมุทรสาครยี่สิบสาม นนทบุรียี่สิบสามปทุมธานียี่สิบสองนะครับพระนครศรีอยุธยายี่สิบสามองศาเซลเซียส นครปฐมยี่สิบสองราชบุรียี่สิบเอ็ดนะครับ กาญจนบุรียี่สิบสององศาสุพรรณบุรียี่สิบสามองศาเซลเซียส พระนครศรีอยุธยายี่สิบสามนะครับสระบุรียี่สิบสององศาเซลเซียส อ่างทองยี่สิบสามนะครับลพบุรียี่สิบสององศาเซลเซียสชัยนาทยี่สิบเอ็ดองศา แล้วก็ทางด้าน ลพบุรียี่สิบเอ็ดนะครับ นครสวรรค์ยี่สิบสององศาอุทัยธานียี่สิบเอ็ด ทองผาภูมิกาญจนบุรีนี่ยี่สิบนะครับอุ้มผางจังหวัดตากนี่สิบเจ็ดองศา กำแพงเพชรยี่สิบสององศานะครับพิจิตรยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส นครสวรรค์ยี่สิบสองนะครับเพชรบูรณ์ยี่สิบ พิษณุโลกยี่สิบองศาเซลเซียส สุโขทัยยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ ทางด้านอุตรดิตถ์ยี่สิบเอ็ดองศา พิษณุโลกสิบเก้าองศาเซลเซียสนะครับ แพร่ยี่สิบเอ็ดองศาแพร่นี่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส แล้วก็ฟากท่าอุตรดิตถ์หนาวนะสิบแปดองศาจังหวัดน่านนี่สิบแปดองศาเซลเซียสแล้วก็ หนาวสุดอยู่ที่บ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับสิบสี่องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ไปดูทางด้าน เชียงรายนะครับสิบแปดองศาเซลเซียส พะเยาสิบเก้าองศา เชียงใหม่ ยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้ ถ้าเป็นแม่ฮ่องสอนขุนยวมยี่สิบองศานะครับเมืองแม่ฮ่องสอนก็ยี่สิบองศาอำเภอปายนะครับสิบหกองศาเซลเซียส ลำพูนยี่สิบนะครับลำปางยี่สิบองศา แล้วก็ทางด้านสุโขทัยนะครับยี่สิบสององศาเซลเซียส แล้วก็จังหวัดตากยี่สิบเอ็ดองศานะครับ สุโขทัยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับนี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้หนาวสุดกำแพงเพชรนะครับยี่สิบสององศาเซลเซียส นี่คือในส่วนของภาพรวมอุณหภูมิหนาวนะครับวันนี้ที่สำคัญต้องระวังในส่วนของลมแรงบางพื้นที่นะครับ ในขณะที่ทางด้านหัวหินประจวบคีรีขันธ์ยี่สิบหกนะครับโซนนี้ ก็จะเป็นในโซนทางด้านตอนบนก็จะมีอากาศหนาวนะครับ ในขณะเดียวกันโซน ทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจับตาดูในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูล แนวโน้มการเกิดฝนนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับดูโมเดลฝนต่อนะครับ ช่วงเช้าประมาณ เจ็ดนาฬิกานะครับโซนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เริ่มจะมีฝนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น พัทลุงนะครับพัทลุงระโนดสงขลา แล้วก็จะนะปัตตานีปนาเระนะครับเมืองนราธิวาสสุไหงโกลก เริ่มจะมีในส่วนของกลุ่มฝนเข้ามานะครับขนอมท่าชนะหลังสวน เริ่มจะมีกลุ่มฝนนะครับมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับมีฝนตกต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะบ่ายถึงค่ำพอช่วงสายๆก็เริ่มมาเยอะมากขึ้นนะครับนี่นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะเห็นว่ามรสุมตะวันออกนะครับ มีกำลังแรงขึ้นนะครับยิ่งมาสายๆยิ่งมีกำลังแรง ก็จะเป็นโซนทางด้านนี้นะครับจังหวัดพัทลุงระโนดพัทลุงสงขลา บางแก้วควนเนืองเมืองสงขลานะครับ แล้วก็ทางด้านปัตตานีปนาเระนะครับ โลเมืองนราธิวาสสุไหงโกลก แล้วก็ ทางด้านนี้นะครับ ศรีสาครแล้วก็เบตง มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหลังสวนสุราษฎร์ธานีท่าชนะนะครับหลังสวนท่าชนะขนอม ที่มีโอกาสที่จะเจอฝนตรงนี้ช่วงประมาณเก้านาฬิกานะครับช่วง แล้วก็ไปดูช่วงประมาณเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงฝนก็เริ่มจะเข้ามาเยอะขึ้นในช่วงเที่ยงนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้ด้านล่างนี้ก็จะเริ่มมีฝนเยอะช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ สุไหงโกลกนะครับนราธิวาส หรือเสาะเมืองยะลานะครับปนาเระปัตตานีสะบ้าย้อย นาทวีสะเดาจะนะนะครับหาดใหญ่สงขลา ควนเนียงบางแก้ว เมืองพัทลุงนะครับระโนดชะอวด ทุ่งสงนะครับเมืองนครศรีธรรมราชท่าศาลาสิชน สุราษฎร์ธานีนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้ ถ้าดูในส่วนของ โมเดลตรงนี้นะครับภาพรวม ในขณะเดียวกันโซนด้านบนต้องเฝ้าระวังลมกระโชกแรงด้วยนะครับจะเห็นว่า ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมมีกำลังยังค่อนข้างแรงนะครับทำให้ มีลมกระโชกแรงเป็นระยะระยะนะครับในโซนทางด้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจนมาถึงภาคกลางและก็ภาคตะวันออกบางส่วน ไปดูช่วงบ่ายนะครับ สิบสี่นาฬิกานะครับ ฝนก็จะเริ่มเยอะโซนทางด้านภาคใต้ด้านล่างนี้นะครับสุราษฎร์ธานีคุระบุรี นครศรีธรรมราชนะครับ พัทลุง จังหวัดตรัง หาดใหญ่สงขลาควนเนียงนะครับนาทวีจะนะสะเดาสะบ้าย้อย ปัตตานีนะครับ ยะลาปนาเระ บันนังสตาลือเสาะ เมืองนราธิวาสนะครับแล้วก็สุไหงโกลก อำเภอเบตงด้วยนะครับโซนนี้ สุไหงโกลก ศรีสาครนะครับ นี่คือช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาแล้วก็ทางด้านจังหวัดสตูลนะครับควนโดนสะเดาสงขลา ฝั่งทางด้านนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับตรงนี้ช่วง สิบสี่นาฬิกาวันนี้นะครับแล้วก็ภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแล้วก็จังหวัดน่านอาจจะมีฝนเป็นจุดๆได้นะครับถ้าดู ในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง สิบหกนาฬิกานะครับ ช่วงใกล้หัวค่ำ ก็ยังคงเป็นโซนฝั่งจุดเดิมนะครับ เป็นโซนฝั่งสุราษฎร์ธานีภูเก็ตจังหวัดตรัง จังหวัดสงขลาพัทลุงนะครับ ปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาสนะครับลือเสาะสุไหงโกลก ปัตตานียะลาสะบ้าย้อย นาทวี สะเดานะครับควนเนียงสงขลา พัทลุงบางแก้วชะอวด ทุ่งสง แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับเมืองสุราษฎร์ธานี นครระนองภูเก็ตบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วง ประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ แล้วก็ ตรงจุดนี้นะครับน่าสนใจ จังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ แล้วก็จังหวัดเชียงรายบางส่วนแล้วก็น่าน มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ นี่คือในช่วง สิบหกนาฬิกา ไปดูช่วงหัวค่ำนะครับช่วง สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกานะครับ จะเห็นว่าลมตะวันออกก็ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับมรสุมตะวันออกยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่ แล้วก็โซนนี้นะครับ ภูเก็ต กระบี่ตรังสุราษฎร์ธานีพัทลุงนะครับ พัทลุงควนเนียงหาดใหญ่ จะนะสะเดานาทวีสะบ้าย้อย เมืองปัตตานียะลาลือเสาะ ปนาเระนะครับเมืองนราธิวาสสุไหงโกลก แล้วก็โซนฝั่งนี้นะครับ สุขีรินอำเภอแว้งนะครับฝั่งที่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดในส่วนของฝนเยอะในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกา ส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีกำลังแรงพอสมควรนะครับจะอยู่อีกวันสองวันนะครับอากาศหนาว พอช่วงหัวค่ำ สิบแปดนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นโซนทางด้านนี้นะครับทางด้านพัทลุง บางแก้วควนเนียงหาดใหญ่ สงขลาจะนะ นาทวีสะบ้าย้อยปัตตานีปนาเระนะครับลือเสาะ เมืองนราธิวาส ที่มีโอกาสนะครับที่จะเกิดฝนรวมทั้งสุไหงโกลกนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองได้นะครับ ส่วนภาคเหนือจังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่มีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อย ดูแนวโน้มปริมาณฝนสะสมนะครับท่านผู้ชมในช่วงอีก สิบห้าวันข้างหน้าจะเห็นนะครับว่าประเทศไทยมีโอกาสเจอฝนได้ได้หลายพื้นที่เลยนะครับ โซนอีสานเนี่ยตั้งแต่ทางด้านบึงกาฬลงมานะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดร ขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ มุกดาหาร อำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ด มหาสารคามนะครับขอนแก่นจนถึงจังหวัดเลย ชัยภูมินะครับนครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ อุบลราชธานี เนี่ยฝั่งอีสานนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับเยอะเลยสิบห้าวันข้างหน้าแล้วก็ ถ้าดูจาก โมเดลตรงนี้ภาคตะวันออกก็เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสระแก้วนะครับปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนะครับ ขึ้นไปพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรี อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทนะครับจนไปถึงจังหวัดตากทางด้านภาคเหนือเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็เชียงใหม่บางส่วน มีโอกาสเจอฝนภาคกลางทั้งหมดนะครับ นครสวรรค์พิจิตร กาญจนบุรีราชบุรี มีโอกาสเจอในส่วนของฝนชุดใหญ่เลยแล้วก็ ทางด้านภาคใต้นะครับตั้งแต่เพชรบุรีลงมาเพชรบุรีลงมาจนถึงในส่วนของ นราธิวาสนี่นะครับยะลานราธิวาสปัตตานีสงขลา สงขลาพัทลุงนะครับสตูลตรังนครศรีธรรมราช ภูเก็ต กระบี่นะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานีระนอง ชุมพรนะครับประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ทั้งหมดเลยนะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะครับในช่วงเดือน มีนาคมต่อเนื่องเมษายนปีนี้ ฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยเฉพาะ ในส่วนของ พายุฤดูร้อนนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนเที่ยงจะ มาวิเคราะห์แนวโน้มการเกิดพายุฤดูร้อนครับว่าอัปเดตโมเดลล่าสุดนี้มาแน่ๆนะครับวันไหนบ้างเดี๋ยวเรา มาไล่เช็คข้อมูลกันอีกทีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ